สมมุติถ้าว่าวได้ปลายื่นคันให้พี่หมิววัดได้ปะ <laughs> ไอ้ประเดิมครับเท็กซัสจัดเต็ม หัวเบลเลอร์เลย เป็นไงกัดไหมตรงนั้นอ่ะ สวัสดี FC ก่อนสวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel วันนี้จะไปไหนกันมานอกสถานที่ ตกปลาอะไรตกปลาอะไร
ช่อน
ตกปลาช่อนเหรอเอาละวันนี้สนุกแล้วครับ FC ได้มานอกสถานที่แล้วครับอันนี้ก็ซื้อของเป็นเสบียงอันนี้ส่วนใหญ่เป็นเหยื่อตกปลาใช่ไหม
ของกิน
ของกินทั้งนั้นเลยเอาละอยู่รอดปลอดภัยแน่นอนครับวันนี้เดี๋ยววันนี้นะครับพาเด็กๆนะครับไปตกปลาช่อนบุฟเฟ่นะครับแถวบ้านเราตอนนี้คือเปิดแล้วนะครับหลังจากวันที่1กันยาเนี่ยก็เริ่มที่จะ ผ่อนปลนแล้วนะครับร้านอาหารก็เริ่มนั่งกินได้แล้วแต่เราก็ยังต้องใส่แมสนะครับต้อง save ตัวเองนะครับมาตกปลาช่อนวันนี้เราก็ต้องใส่แมสแบบนี้แหละฝาก FC เอาใจช่วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่บ่อเลยนะครับเดี๋ยวเราซื้อของเสร็จเรารีบไปลงทะเบียนแล้วก็เริ่มตกปลากันเลยโอเค มาแล้วครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ จ่ายเงินเรียบร้อยพร้อมแล้วตีไปแล้วครับน้องว่าว สุดขอบบ่อ ฟ้าบเต็มไปหมดครับมีหลายบ่อ นี่ มีหลายบ่อมีหลายบ่อครับ แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเราต้องตามให้เจอนะครับ ฝนตกแล้ว
การหนักแล้วเนี่ย
ดูครับ มาเรื่อยๆครับสภาพนี้ไม่ได้ตกแป๊บเดียวด้วยครับ นู่น ไปทางไหนก็ครึ้มไปหมดครับ เป็นไงกัดไหมตรงนั้นอ่ะ เอาแล้วน้องแดนปลดล็อกแล้วครับผมนี่เหยื่ออะไร
เอ็กซัสครับ
เท็กซัสจัดเต็ม
ส่งไปได้เลย
พยายามตีกระดี่อยู่นานแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับตายด้วยเท็กซัสน้ำเงินหางส้มครับ ของดีของเด็กๆสงสัยอะไรนะ
ส่งสายไม่ได้เลย ส่งสายไม่ได้เลยส่งหลุด
<laughs> อ๋อ
มันคาย
ปลากัดรถคันวัด โอเคมีอะไรจะบอกคนที่ยังไม่ได้ไหมอ่ะ
พยายามเลยนะจ๊ะ
พยายามหน่อยนะจ๊ะบอก FC เหรอ
บอกคนเนี้ยไม่รู้ใครเหมือนกันนะไม่รู้ใคร
<laughs> นู่นครับ สงสัยตรงนั้นปลาน่าจะกัดดีนะครับ เพียบเลย ตอนนี้ก็ตกไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับน้องหมิวเป็นไงตอนนี้เราใช้เหยื่ออะไรอยู่
เท็กซัสค่ะ
เท็กซัส คือตอนแรกเราควานด้วยกระดี่ใช่ไหมกระดี่ยังไม่ได้ผลนะก็เห็นนานาหลายๆคนที่ได้ปลานะครับเขาบอกว่ากัดเบามากเป็นปลาช่อนที่แบบกัดเบาแล้วก็เดินเหยื่อไวก็ไม่กัดนะแล้วก็จะให้เด็กๆมายกปล่อยกระดี่ใช้เหยื่อเล็กๆเงี้ยเด็กๆก็ไม่ถนัดตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนครับใช้เป็นเท็กซัสแล้วกันและอีกอย่างอุปสรรคใต้น้ำเนี่ยเยอะมากใช่ไหมวันนี้เฉพาะน้องว่าวเนี่ยขาดไป 3-4 รอบแล้วนะครับดังนั้นเดินเท็กซัสเนี่ยน่าจะง่ายสุดนะครับเด็กๆก็น่าจะพอเป็นกันหมดนะ
เรื่องเยอะ
นี่ว่าวได้แล้วครับเอาแล้วเก็บสายสั้นยกขึ้นมายกขึ้นมาเร็ว ไอ้นี่ประเดิมครับเท็กซัสจัดเต็ม
โอ้โหดาบ
หัวเบลเลอร์เลย <laughs> เอาละครับน้ำเงินหางส้มยังไงกัดแล้ววัดเลยเหรอ
เรื่องหางส้มเรื่องหางส้ม
เอาเหรออ๋อเหลืองหางส้มโอเคครับน้องว่าวประเดิมให้เฉยเลยครับ
มันกัดตรงข้างหน้าผมก็สงสัยนิดนึงโดดวัด
อ่ะฮะ โอ้โหกระโดดวัดด้วยโอ้กล้องถ่ายไม่ทันนะครับกระโดดเร็วไปหน่อยนะ
ใช่ครับ
นี่โอเคครับ
แต่ปากเต็มคำครับ
โอ้แจ๋วแจ๋วอู้นี่ถ้าอ้วนๆนี่เป็นโลนะ
ใช่ อันนี้ดาบ
โอเคสบายใจแล้วครับ FC ว้าว <laughs> ได้ปลาแล้วอะเนาะ ทำอะไรมันก็เท่ไปหมดอะนะ <laughs> ฮะ <laughs> ควายหลัง <laughs> เท้าเอว <laughs> หันมาดูคนยังไม่ได้ปลาครับ <laughs> ทำอะไรก็ผิดไปหมด หมิวยังไงเนี่ยเขาได้กันหมดแล้วนะเหลือหมิวคนเดียวเลย
หนูไม่ใช่สายงานเช้า
อ้าวแล้วเราสายอะไรอ่ะ
สายคุด
สายขุด
บายบายแดดออก
โอ้โห ปลาซิงตกง่ายๆไม่เอานะ โอ้โห อ๋อคือแบบ
ก็แต่มันวัดไม่อยู่อ่ะ ส่งแล้วมันก็ไม่
เดี๋ยวแดดออกเมื่อไหร่มีเรื่องใช่ไหม เดี๋ยวลองดูครับ FC
หรือเปล่า
จะรอดเปล่าถ้าไม่รอดขออย่างหนึ่งได้ไหม
ไม่ ครั้งที่แล้วมาหนูก็รอด
เออแล้วครั้งเนี้ยถ้าไม่รอดอ่ะ
ไม่เอาครั้งที่แล้วก็มีคนไม่รอด
ขอได้ไหม ใครอ่ะ
ใช่ ครั้งที่แล้วมากันเต็ม
<laughs> นี่ครับชอบมีคนคอมเมนต์นะครับว่าตกปลาบ่ออย่างเดียวเลยเมื่อไหร่จะเก่งนะครับจริงๆแล้วการตกปลาบ่อนี่ไม่ใช่อะไรง่ายๆนะนี่ก็ตกกันมาชั่วโมงกว่าแล้วครับเด็กๆเพิ่งได้กัน2ตัวนะครับปลารวม แล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้เด็กๆได้เปิดประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับการตกปลาบ่อไม่ใช่ว่า ตียังไงก็กินนะครับวันนี้เราได้เห็นนะนักตกปลาหลายๆรูปแบบนะครับบางคนก็ตีกระดี่นะครับบางคนยังไม่ได้เลยก็มีนะครับบางคนก็ได้เยอะได้อยู่คนเดียวก็มีนะครับวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้นะครับคนที่ได้เยอะเขาตีเหยื่อยังไงกอเหยื่อแบบไหนปลาอากาศแบบนี้กินกลางน้ำกินผิวน้ำกินใต้น้ำนะครับ ได้ฝึกนะครับ ของแบบนี้คนคอมเมนต์ส่วนใหญ่จะไม่เคยตกนะครับ เอาแล้วปลาไหลเวาโดนอีกแล้วครับอุ้ยสู้ดีด้วยครับสู้ดีด้วยใจเย็นๆนะว่าวนะเดินหน้าหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงดีแรงดี อะไรครับเนี่ยอันนี้เปลี่ยนเป็นกระดี่เหรอ
ตัดครับเหมือนเดิม
อ๋อยังเท็กซัสอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปลาช่อน <laughs> ใจเย็นใจเย็นมาไงเนี่ยเกี่ยวหลังมา โอ้ยมาไง โอ้ยเท็กซัสครับเอาหางตบก็โดนครับผม
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวแรกอีก
เอาละครับ เป็นไงครับ FC อย่างนี้ก็ได้เหรอโอเค
คือแบบ กัดเป็นติดสะกิดว่าวเป็นโดนเลย
ทำอะไรก็ดีไปหมดนะ ไม่เหมือนคนบางคนนะ
คือแบบเกี่ยวหมาก็ติดเฉยอย่างเงี้ยโอ้โหสุดยอด
สมมุติถ้าว่าวได้ปลายื่นคันให้พี่หมิววัดได้ปะ
เสียหมายกู ได้ไม่ได้มันก็แล้วแต่วัน
แล้วถ้าว่าวยื่นให้เรา
ไม่
วันนี้ต้องไม่มีใครแห้ว นะ
หนูท้องแต่ว่าได้ปลาเกี่ยวมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยปลากินก็มี เอาเลยนี่มี FC นะครับมี FC มาขอถ่ายรูปด้วยป้าย ได้ปลายัง
ยังค่ะ
ยังเลยเหรอ เหมือนพี่หมิวเลยพี่หมิวก็ยังไม่ได้ปลา <laughs> เฮ้ยโอ้โหวัดโชว์เขาไปหนึ่งที
โหเด็ก
ก็นี่ไงน้องเขาบอกเขาได้มา2ตัวแล้วหมิวยังชูนิ้วโป้งอยู่เลย <laughs> ก็ตอนนี้นะครับเที่ยงแล้วนะครับ หมายนี้น่าจะเป็นหมายสุดท้ายของเราแล้วนะฮะตอนแรกนะครับเราไปตกตรงนู้นนะ ตรงนู้นเลยนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยคนเยอะมากๆนะครับแต่ว่าตอนนี้คนเริ่มถอยแล้ว จริงครับ FC โดนจริงครับผม อะไรอ่ะ ย้ายหมายได้เรื่องครับ
ไม่บอกเลยว่ามันเด่นไม่ต้อง เต็มเลย
คันละ300หมิวเอาแค่นี้เหรอหมิว
ดูไม่ต้องมาเข้าปาก
โอ้ย อ่ะเดี๋ยวให้น้องหมิวแก้ตัวครับลองอีกสักพักหนึ่ง ปะโถเอ้ย
ดูคาถาผิด
ตัวนี้นี่
สามเนี้ย
ตัวละ 300เลยเนี่ย ลงปลาลงปลาลงปลาโดนน้องแดน น้องแดน อุ้ยโดดโดด โดดโถเอ้ยรู้งี้มาตกนี้ตั้งนานแล้วไปอยู่ตรงนั้นทำไม <laughs> ใหญ่ด้วยครับ เฮ้ยปาตีนเหรอ <laughs> เออ เบ็ดใหญ่
สวิงเถอะบอกว่า
เอาละครับ ช่วงท้ายเกม แม่แดน ไปคว้าปลาตีนสีดำมาตีได้เลย ปั๊บอุ้ยใสสวยอ่ะ ย่อนสายด้วยนะถ้าช้อนเข้าแล้ว โอ้ยอ้วนดีจังเลยอ่ะ เราไปตกปลาบ่อไหน <laughs> โอ้นี่เป็นลูกหมูเลยครับตัวนี้
น้าน้อยมี gripper ไหมครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่เอาจะไปไหนอะเฮ้ยไปไหนอะไปไหนอะไปไหนอะ <laughs> ไปไหนอะ โอ้ยดูดิอ้อนด้วย <laughs> โอ้ย
อยากใครเจ็บ
นี่ปลาช่อนหน้าตาแบบนี้
ปลาช่อนหน้าตาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ
นี่ มาโชว์ฝั่งนี้สิ
นี่
โอ้โหนี่หัวมันนิดเดียวนะดูดิ
ยังใหญ่เลยเนี่ย
หัวมันนิดเดียวนะแต่ดูพุงมันดิ โอ้โหดู FC โดนนี่ครับนี่ครับ ครับมาแล้วครับ FC อะไรสดเลยเอาให้อยู่นะครับเหยื่ออะไร ลงคอลงคอลงคอเก็บสายสั้นๆหน่อยใจเย็นใจเย็นเก็บสายสั้นๆหน่อย เรียบร้อย นี่ FC ปลาตีนจัดเต็มครับทำให้น้องหมิวรอดแห้วนะครับผม โอ้ยวินาทีสุดท้ายจริงๆตอนนี้คือบ่ายโมงแล้วครับแล้วก็น้องหมิวนี่คือตอนแรกถามแล้วว่าหมิวไหวไหมหมิวถ้าไม่ไหวก็บอกพอได้นะสู้แค่ไหวแล้วหมิวว่าขอแป๊บหนึ่งใช่ไหม สุดท้ายครับรอดจริงครับ
เพราะว่ากัดหลายรอบแล้วแต่ว่าไม่ติด
อ๋อคือตรงนี้กัดหลายรอบ
ลองก็ทุกรอบ
และไอ้ที่กัดส่วนใหญ่เหยื่ออะไร
เนี่ยค่ะปลาตีนเนี่ยแหละ
ใช่ รอดตายเพราะปลาตีนจริง
โอ้
โอ้ตอนแรกคุยกันไว้ถ้าใครแห้วนะจะให้นั่งท้ายกระบะนะครับ นี่ได้นั่งหน้าแล้วครับ FC โอ้โห
เชื่อไหมพอตกปลาได้นี่ลมพัดเย็นทันทีเลยนะ
<laughs> ตอนแรกร้อนเลยใช่ไหม
เมื่อกี้คือร้อนมาก
โอเค อ่ะหมิว วันนี้รอดได้เพราะอะไร
ปลาตีนค่ะ
ไม่ใช่รอดได้เพราะบ่อนี้แหละ
อะไร
ถ้าไม่ย้ายมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็คือเหยื่อด้วยแหละ นะครับ
ใช่
ก็เหยื่อมันดีอะครับ ของจัดเต็มก็ดีทุกอย่างเลยนะครับ
<laughs> อย่าไปคุยเยอะวันนี้เราได้แค่ไหร่เองไหนขอดูปลารวมหน่อยลืมเลย
โอ้
ถือว่าวันนี้โชคดีครับที่เด็กๆไม่มีใครแห้วนะครับผม
เอาตัวรอดได้ยังมุดวิดเลยเลยอ่ะ
คนที่ได้น้อยที่สุดนี่ใครนะ
เกือบไม่รอด
ผมได้คนแรก
<laughs>
เดี๋ยวคุย
โอ้ยนี
ดูปลาด้วยดูป่ลาด้วย
นี่ดูข้างๆ
5ตัวเหรอนี่ นะครับ ของน้องว่าวก็จะหัวโตๆตัวยาวๆนะครับ ของน้องหมิวนี่ตัวเดียวแต่อ้วนปักเลย
เจ๊ก็อ้วน
นะครับ
นี่เขาไม่อยู่ตัวนี้ใช่ปะ
โอเค FC ก็เดี๋ยวไม่มีโอกาสนะครับ ก็จะออกทริปกันแบบนี้แหละ ตอนนี้ก็เริ่มออกมาได้แล้ว แต่ก็ไม่กล้าไปไหนไกลนะครับผม
ครับผม
ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกัน วันนี้ปลาตีนจัดเต็มเท็กซัสจัดเต็มนะครับผม
จัดเต็มก็ดีจัดเต็ม ก็ดีหมดจิก
โอเค คลิปนี้ไปก่อนแล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับบ๊ายบาย
บ ครึ่งวันนะครับ ครึ่งวัน นะครับ เด็กๆลุยเต็มวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่มีแรงไปตกปลานะ พรุ่งนี้น่าจะไปหาปลานากันเนาะ เปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยๆนะครับ FC จะได้ไม่เบื่อ
เสียดาย
มาแล้ว
ไป